โอเค เราก็จะมาดูกันที่ข้อ 5 เนาะ ขออนุญาตซูมนะคะ โอเค มาดูกันที่ข้อ 5 นะคะ ก็คือข้อ 5 ก็คือ จงแปลงเลขฐาน 8 นะคะ เป็นเลขฐาน 10 อ่ะ เราจะมาดูกันว่าทำยังไงนะคะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือ เราจะจับตัวเลขฐาน 8 ทั้งหมดเนี่ย ลงมาเขียนเรียงกันก่อน คือมีอะไรบ้าง มี 4 มี 7 มี 6 ก็มี 6 โอเค พอเราได้มาแบบนี้แล้ว แล้วก็จะนำมาคูณกับ 8 คูณไปเลย คูณ 8 คูณ 8 คูณ 8 ใส่เลขยกกำลังให้ 8 ด้วยนะ ใช่ไหม เออ ใช่ 0 1 2 3 โอเค พอเราได้มาแบบนี้แล้ว เราก็จะทำการยกกำลังให้น้องนะคะ อุ๊ย ให้น้องเลข 8 อ่ะ เขียนออกมานะ ใส่เท่ากับไป อ่ะ อันนี้ก็คือ ก็จะได้ 6 คูณ 1 นี่ก็จะได้ 6 คูณ 8 แล้วก็ 7 คูณ 8 ยกกำลัง 2 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 64 อ่ะ 4 คูณ 8 ยกกำลัง 3 ได้ 512 อ่ะ โอเค พอเราได้มาแบบนี้แล้วนะ แล้วก็คูณเลย คูณแบบพวกตัวนี้เข้าไปเนาะ อ่ะ ก็จะได้เท่ากับนะ เท่ากับนะคะ ก็จะได้ 4 คูณ 512 ก็จะได้ 30,000 ใช่ไหม 30,768 นะคะ อันนี้ก็จะได้เท่ากับ 3136 เนาะ โอเค ก็คูณไปเลย 6 8 6 8 48 ค่ะ 6 8 48 เนาะ อันนี้ก็ 6 1 6 1 ได้ 1 6 1 เป็น 6 4 6 1 ได้ 1 อะไรล่ะ อ่ะ พอเราได้แบบนี้มาแล้ว เราจะนำเลขตัวนี้มาบวกกันนะคะ 32,768 บวก 3,136 บวก 48 บวก 6 อ่ะ โอเค คำตอบที่ได้ก็จะเป็นตัวนี้ ที่เราบวกมา ก็จะเป็น 30,000 ค่ะ 35,000 ไม่ใช่ มันไม่ใช่หน่วยสิ โอเค ก็เขียนไปเลยนะ นี่ก็คือคำตอบ ใส่วงเล็บนะคะ เราหาเลขฐาน10อยู่เนาะ แล้วก็ใส่10นี่ก็จะเป็นคำตอบนะคะ คำตอบของข้อ 5 นะคะ โอเค เสร็จค่ะ